ชุดกะลาสี คงจะเป็นชุดที่ทุกคนคงเห็นกันบ่อยๆในโลกของอนิเมะจากตัวเอกวัยมัธยมวัยน่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว ฉะนั้นมันคงจะไม่แปลก ถ้าจะมีเด็กสาวคนหนึ่ง อยากใส่ชุดกะลาสีนั้น ตอนที่ตัวเองได้ขึ้นมัธยม กับเรื่อง Akebi-chan no sailor-fuku Akebi จังอยากใส่ชุดกะลาสีจริงๆนะ เป็นไง ชื่อไทยคิดเองเท่อยู่นะเนี่ยอนิเมะเรื่องใหม่แกะกล่อง จากค่าย Coverwork ที่มีต้นฉบับมาจากมังงะของอาจารย์ฮิโร่ผู้ที่วาดภาพประกอบให้กับ light novel ของ Super Cub light novel ขับรถ slow life ที่เพิ่งได้ดัดแปลงเป็นอนิเมะในปี 2021 นี้นี่เอง โดยในปัจจุบัน Akebi no Sailor Fuku ก็ได้ตีพิมพ์ลงในเว็บไซต์ Tonari no YJ โดยจะลงแบบรายเดือน ซึ่งตอนนี้ก็ออกมาแล้ว 56 ตอน และออกฉบับรวมเล่มมาแล้ว 9 เล่ม และในปี 2022 เรื่อง slow life ของสาวน้อยที่รักในชุดกะลาสี ก็จะได้ออกสู่สายตาผู้ชม
行ってきます。
โดย Akebi-chan no sailor-fuku ก็จะเป็นเรื่องราวของ Akebi โคมิจิ สาวน้อยที่อาศัยอยู่ในชนบท ผู้หลงใหลชุดนักเรียนกะลาสี จากการที่ได้เห็นโฆษณาของไอดอลสาว ฟุคุโมโตะมิกิโดยบังเอิญทำให้เธอนั้นอยากเข้าโรงเรียนโรไบที่ไอดอลสาวคนนั้นเรียนอยู่ จากนั้นแม่ของเธอก็ได้ให้สัญญาว่าถ้าสอบผ่านก็จะตัดชุดนักเรียนกะลาสีให้ ซึ่งเธอนั้นก็สอบเข้าได้ เอาล่ะ จิตใจพร้อม ชุดพร้อม แต่ทว่าตอนที่เธอสอบเข้าได้ ทางโรงเรียนกลับเปลี่ยนเครื่องแบบไปเป็นแบบ blazer แทนทำให้เธอนั้นกลายเป็นคนเดียวที่ใส่ชุดกะลาสี และดูแปลกในสายตาคนอื่นทำให้เธอเนี่ยเกือบจะเปลี่ยนใจกลับไปใส่ชุด blazer แล้ว แต่ว่าชุดเนี่ยแม่ก็เป็นคนตัดบวกกับการให้กำลังใจของน้องสาว ผสานกับความหลงใหลในชุดกะลาสีอย่างถึงที่สุดของเธอ ก็ทำให้เธอนั้นตัดสินใจใส่ชุดนักเรียนกะลาสีต่อ ซึ่งเป้าหมายของเธอไม่ใช่แค่การใส่ชุดกะลาสี แต่ยังมีเป้าหมายในการหาเพื่อนให้ได้ 100 คน เอ๊ะ พอดคุ้นจังวะ หยอกนะครับ คือน้องเนี่ยอยากหาเพื่อนให้ได้เยอะๆเท่านั้นเอง นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราว ความฝัน มิตรภาพ ความสัมพันธ์ในครอบครัว ที่บอกได้เลยว่า คุณดูแล้วเนี่ยจะต้องอบอุ่นหัวใจอย่างแน่นอน แต่แม้จะเป็นเรื่องราวอันอบอุ่นหัวใจ แต่ในเรื่องก็สอดแทรก visual service ออกมาในเรื่องอยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งผมเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นกังวลนะครับ ก็เลยไปอ่านชื่อผู้กำกับ โอเค ไม่ใช่โอกาวะยูกิ ซึ่งจุดนี้ก็อาจจะสบายใจได้นะครับ ว่าผู้กำกับเนี่ยจะใส่ฉากพวกนี้มาพอดีพอดี ไม่มากเกินไป จนเสีย mood ของเนื้อเรื่อง มาต่อกันที่ตัวละครกันดีกว่า บอกได้เลยว่าตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยเยอะมาก ฉะนั้นผมจะแนะนำแค่คนหลักๆ ส่วนคนรองๆเนี่ยเดี๋ยวไปรู้จักกันในเนื้อเรื่องกันดีกว่าฮะ โดยเริ่มจากนางเอกของเรานะครับ Akebi โคมิจิ ให้เสียงพากย์โดยคุณมุราคามิมานัตสึซึ่งเธอเคยพากย์แค่ตัวละครเดียวนะครับจนถึงตอนนี้ นั่นก็คือมิซุยะยูกิจากออ d แท็กซี่ครับ ต่อมาที่คิสกิเอริกะ ปี 1 ห้อง 3 เลขที่ 5 เพื่อนคนแรกของโคมิจิ ผมสีทองสลวย ให้บรรยากาศเหมือนกับคุณหนู แต่เธอนั้นก็ชอบกิจกรรมจำพวกการตกปลาและการปีนเขาอยู่เหมือนกัน ให้เสียงพากย์โดยอามามิยะโซรา เจ้าของเสียงพากย์อควา จากโคโนซุบะ และโยซุยะมิโกะจากเมรุโกะจัง ตามด้วยเพื่อนร่วมชั้นที่กินข้าวกลุ่มเดียวกันอีก2คนอย่างโกโจโทโมโนะปี 1 ห้อง 3 เลขที่ 6 ผู้ดูสุภาพและรักการอ่าน ให้เสียงพากย์โดย คุณวากายามะชิออน ผู้ให้เสียงพากย์อึนเม จากทักซ์โอปัสเดตินีและอุสกิฮาระโทโกะปี 1 ห้อง 3 เลขที่ 2 เป็นคนร่าเริงและพูดเก่ง แถมยังทำขนมเป็นอีกด้วยนะให้เสียงพากย์โดย คุณคิโตะอาคาริ เจ้าของเสียงพากย์ยูสกิซึคาสะจากโทนิคาคุคาวาอิมาต่อกันที่ไอดอลสาว อย่างฟุคุโมโตะมิกิไอดอลที่ทำให้โคมิจิหลงรักในชุดกะลาสี พากย์โดยคุณไซโตะชูกะ ผู้ให้เสียงพากย์วัตานาเบะยูจาก Love Live Sunshine และตัวละครสมทบอื่นๆอีกมากมาย โดยชื่อของโรงเรียนโรไบ นอกจากเป็นชื่อโรงเรียนแล้ว ยังเป็นชื่อดอกไม้อีกด้วย โดยดอกโรไบได้รับการยกย่องว่าเป็นไม้พุ่มที่มีเสน่ห์และมีกลิ่นหอมของฤดูหนาว เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กที่มีขนาดปานกลาง ซึ่งช่วยเพิ่มความงามและกลิ่นหอมให้แก่สวน ในช่วงปลายฤดูหนาว จะมีดอกตูมสีเหลืองเล็กๆ ที่มีความละเอียดสูง มีลักษณะเป็นช่อๆ ปรากฏบนกิ่งก้าน ตัวดอกจะมีอายุจนถึงฤดูใบไม้ผลิโดยประมาณ มาที่ทีมงานสตาฟกันบ้าง โดยเริ่มที่จากทางด้านผู้กำกับ ก็จะได้คุณคุโรกิมิยุกิ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรับงานเป็นผู้ช่วยนะครับ โดยเรื่องดังๆเนี่ยก็จะเป็น Fate Grand Order ที่เขารับหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะครับ มาทางด้านสคริปต์กันบ้าง ก็จะได้คุณยามาสกิริโนะผู้เคยเขียนสคริปต์ให้กับ Darling in the Franxx ใน EP ที่ 7 9 และ 16 มารับหน้าที่เขียนบทเรื่องนี้นะครับ ปิดท้ายด้วย character design และหัวหน้าฝ่ายแอนิเมชันก็จะได้คุณโคโนะเมกุมิ ผู้มีประสบการณ์การเป็น key animation มามากมายสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ key animation คือคนวาดภาพหลักของแอนิเมชันนั้นๆ ฉะนั้นเรื่องการขยับแอนิเมชันเนี่ยน่าจะหายห่วงครับ เพราะฉากน้องเต้นใน PV เนี่ยก็ออกมาดูดีอยู่นะ ผมนี่รอดูฉากน้องตีลังกาเลย ส่วน character design เนี่ยก็น่ารักตามที่เราได้เห็นใน PV แล้วก็โปสเตอร์ไปแล้วนะครับ โดยเรื่อง Akebi-chan no Sailor-fuku ก็จะเป็นเรื่องราวอบอุ่นหัวใจสำหรับใครที่ชอบแนวนี้ไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวง โดยเรื่องนี้จะเริ่มฉายที่ญี่ปุ่น 8 มกราคมนี้ ส่วนช่องทางในไทยก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าแอปไหนจะซื้อลิขสิทธิ์เรื่องนี้มาฉายนะครับ ถ้ามีแล้ว เดี๋ยวผมจะประกาศไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างละกัน และก่อนจากกันนะครับก็ฝากบอกผมหน่อยนะครับว่า คุณชอบการ์ตูนแนวยูริเรื่องไหนมากที่สุด และถ้าคุณชอบสกู๊ปอนิเมะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องของ KiAnime เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของผม Exclusive YouTube ที่เดียวสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับ รู้ก่อนดูคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร ก็รอรับชมกันดีกว่าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม